เสียงสุดท้ายของจรัลมโนเพ็ชร จากล้านนาสู่ความเงียบงันนิรันดร เช้าวันที่ 3 กันยายน 2544 แสงแดดยังไม่แรงแต่เสียงหนึ่งได้เงียบลง จรัลมโนเพ็ชรศิลปินผู้เป็นดั่งลมหายใจของโฟล์กซองคำเมือง เสียชีวิตกระทันหันด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลันขณะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดลำพูน ไม่มีคำลา ไม่มีเสียงสุดท้ายให้ใครได้ฟัง ชายผู้เกิดมาเพื่อเป็นเสียงของแผ่นดินล้านนา วันที่ 1 มกราคม 2494 ณ บ้านเล็กๆใกล้ประตูเชียงใหม่ เด็กชายคนหนึ่งลืมตาดูโลกกลางเมืองเหนือ เขามีชื่อว่าจรัลมโนเพ็ชรเป็นลูกชายของสิงแก้วมโนเพ็ชรข้าราชการประจำแขวงการทางจังหวัดเชียงใหม่และเจ้าต่อมคำณเชียงใหม่ หญิงผู้มีเชื้อสายมาจากราชตระกูลณเชียงใหม่เขาคือบุตรชายคนที่สองในจำนวนพี่น้อง7 คน บ้านของจรัลเต็มไปด้วยกลิ่นอายวัฒนธรรมพื้นเมืองเป็นครอบครัวชนชั้นกลางเรียบง่ายสมถะและพ่อแม่ใฝ่ใจในพระพุทธศาสนา เสียงพระสวดมนต์จากวัดฟ่อนสร้อยคือเสียงดนตรีแรกในชีวิตของเขา และที่นั่นเองที่จรัลได้ซึมซับความงามของวัฒนธรรมล้านนาโดยที่เขาไม่รู้ตัว จากเด็กช่างไม้สู่ชายช่างฝัน พ่อของเขาเป็นคนมีฝีมือทางด้านช่างไม้และการวาดรูปนอกจากรับราชการแล้วด้วยความที่มีลูกหลายคนพ่อจึงหารายได้พิเศษทั้งวาดรูปและแกะสลักไม้ จรัลในวัยเด็กเคยช่วยพ่อเขียนรูปแกะสลักไม้เป็นการช่วยงานอีกแรงในคราที่พ่อมีงานพิเศษล้นมือ ทว่าความรักที่แท้จริงของเขา คือดนตรี เขาเริ่มฝึกกีตาร์จากวิทยุทรานซิสเตอร์เครื่องเก่าและจากบทเพลงของพวกมิชชันนารีต่างชาติที่เดินทางมาสอนศาสนาที่เมืองเชียงใหม่ เสียงดนตรีแนวโฟล์กซองคันทรีและบลูส์กลายเป็นแรงบันดาลใจของเด็กชายชาวเหนือผู้นี้อย่างล้นใจ จรัลเข้าเรียนที่โรงเรียนพุทธิโสพลต่อที่เมตตาศึกษา และเข้าเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคภาคพายัพมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพายัพเชียงใหม่ในปัจจุบัน ระหว่างเรียนเขาแทบไม่ได้รบกวนเงินทางบ้านกลางวันเรียนหนังสือกลางคืนร้องเพลงตามบาร์และตามโรงแรมทั่วเมืองเชียงใหม่ จากนั้นหลังเรียนจบเขาทำงานราชการที่แขวงการทางอำเภอพะเยา เวลานั้นพะเยาเป็นอำเภอยังไม่ได้ยกให้เป็นจังหวัดเหมือนในปัจจุบัน ก่อนย้ายไปทำงานเอกชนที่บริษัทไทยฟาร์มมิ่งจำกัดและสุดท้ายที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.
แล้วเขาก็ตัดสินใจลาออกจากทุกอย่าง เพื่อเลือกทางเดินที่ใครหลายคนบอกว่าไม่มั่นคง แต่เสียงในหัวใจของเขาดังเกินกว่าจะปฏิเสธได้ เสียงที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ เพลงโฟล์กซองของไทย ปี 2519 ถึง 2520 จรัลออกเทปโฟล์กซองคำเมือง ชุดแรกออกกับท่าแพบรรณาคาร เพลงน้อยใจยา อุ้ยคำ พี่สาวครับ เริ่มเปิดในวิทยุทั่วภาคเหนือ ภาษาถิ่นเหนือ ภาษานกีตาร์ตะวันตก ไม่มีใครทำแบบนี้มาก่อน เขาไม่ได้เพียงแค่ร้องเพลง เขากำลังทำให้ล้านนา มีเสียงในโลกดนตรีของไทย และต่อจากนั้นไม่นาน เพลงของเขาก็เข้าถึงคนทั้งชาติ กว่า 200 เพลงที่เขาแต่งและร้องด้วยหัวใจ เช่นเพลง บ้านป่าเมืองดอย สาวโรงบ่ม ลูกข้าวนึ่ง แตกหนุ่ม เจ้านาง และกาสลองร่วงแล้ว เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง เสียงซึงที่สันทราย บุญชูผู้น่ารัก และวิถีคนกล้า งานชุดศิลปินป่า หวังเอ่ยหวังว่า ล้านนาซิมโฟนี สร้างชื่อเสียงให้เขาในนามศิลปินโฟกซองคำเมือง กระชอนทั่วเมืองไทย เสียงของเขาไม่เคยตะโกนก้อง แต่ได้แทรกซึมเข้าไปในหัวใจของผู้ฟังทุกคน เหมือนสายหมอกยามเช้าที่บ้านแม่กำปอง เบื้องหลังรอยยิ้ม เขาคือนักแสดงผู้มีฝีมือและมากด้วยรางวัล ปี 2530 จรัลมโนเพ็ชรรับบทเสาคำในหนังเรื่องด้วยเกล้า ซึ่งส่งให้เขาคว้ารางวัล สุพรรณหงส์ทองคำสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมไปครอง นอกจากนั้นเขายังมีบทบาทเด่นทั้งในหนังและละครโทรทัศน์ เช่น กาเหว่าที่บางเพลง ยิ้มนิดคิดเท่าไหร่ หงส์เหนือมังกร ตะวันตัดบุรพา ปี 2544 ละครเรื่องขมิ้นกับปูน ทางช่อง 3 เป็นละครเรื่องสุดท้ายที่ได้ออกอากาศ ขณะเขายังมีชีวิตอยู่ ปี 2546 ละครโทรทัศน์เรื่องทัพเทวา ทางช่อง 7 คือละครเรื่องสุดท้าย ออกอากาศหลังเขาเสียชีวิตไปแล้ว 2 ปี แม้ไม่มีพื้นฐานด้านการแสดง แต่เขาใช้ความจริงใจในการแสดงออกมา จนผู้ชมเชื่อทุกคำทุกแววตา ทุกบทบาทที่เขานำเสนอ จรัลมโนเพ็ชรได้รับรางวัลมากมาย เช่น โล่เกียรติยศ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในปี 2537 สาขาบุคคลดีเด่นทางด้านการใช้ภาษาไทย ปี 2530 ได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง เพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากเรื่องบุญชูผู้น่ารัก ปี 2530 และจากเรื่องบุญชูสองน้องใหม่ ปี 2532 ในปี 2540 รับรางวัลศิลปินดีเด่นด้านวัฒนธรรม สาขาศิลปะการแสดงเพลงพื้นบ้าน และก่อนหน้านั้นคือในปี 2538 รับรางวัลสีสันอวอร์ดถึง 3 รางวัล จากอัลบั้มศิลปินป่า รางวัลมากมาย ผลงานมากมี แต่เขาไม่เคยโอ้อวด ไม่เคยพูดถึง เขาเปรียบเสมือนลมเหนือมาเงียบๆแล้วจากไปเงียบๆสมถะเรียบง่าย ไม่เป็นศัตรูใคร และแล้วเสียงเพลงนั้นก็ดับลง วันที่ 3 กันยายน 2544 เขาล้มลงที่ลำพูน ร่างไร้วิญญาณของเขานำไปตั้งบำเพ็ญกุศล ที่วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร 8 กันยายน 2544 พระราชทานเพลิงศพ ณ สุสานบ้านหลวย จังหวัดลำพูน เสียงของชายคนหนึ่ง ผู้บอกเล่าเรื่องราวของคนจน คนชายขอบ คนไร้ตัวตน เสียงของผู้ชายที่ไม่เคยพูดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ แต่กลับกลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันถูกลืม หากคุณยังไม่เคยฟังเพลง น้อยใจยา เจ้านาง บ้านป่าเมืองดอย พี่สาวครับ หวีคำแล้วล่ะก็ ขอให้คุณเปิดใจ เปิดฟังสักครั้ง ด้วยหัวใจสมถะเรียบง่าย แล้วคุณจะรู้ว่าจรัลมโนเพ็ชรไม่เคยหายไป จากหัวใจของเรา